สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับ CodeCaster นะฮะ วันนี้เราจะมาต่อกันที่ตอนต่อไปก็คือเรื่องราวของ Functional Programming นะฮะ ถ้าพูดถึงว่า มันคืออะไร มันทำอะไรได้ มันดียังไงนะฮะ ก็คือ มัน หลักของมันคือการเราเรียกว่า Higher Order Function แล้วกันนะฮะ ซึ่งหมายถึงฟังก์ชันใดๆก็ตามที่ มีคุณสมบัติสองข้อ ดังต่อไปนี้นะฮะเอ้ยไม่ใช่ มีหนึ่งในสองข้อ คุณสมบัติแรกก็คือมันเป็นฟังก์ชันที่ รับฟังก์ชันเข้ามาเป็น พารามิเตอร์นะครับ อันดับที่สองก็คือ มันเป็นฟังก์ชันที่ return ฟังก์ชัน อ่า ถ้าฟังก์ชันไหนนะครับที่มัน มีหนึ่ง หนึ่งในสองคุณสมบัติเนี้ย เราจะเรียกมันว่า higher order function ซึ่งนั่นแหละมันทำให้เกิด ความรู้สึกเวลาเขียนโปรแกรมที่แบบ เฮ้ยแม่งเจ๋ง เขียนไปนี่เราแบบเยสนะฮะ โอเค เรามาเริ่มกันดีกว่านะฮะว่ามัน ตัวอย่างดีกว่าว่าฟังก์ชันทั้งสองแบบหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ โอเค ตอนนี้นะครับผมมี ข้อมูลเตรียมไว้ให้แล้ว นะครับ ก็คือคร่าวๆเนี่ยอลองดูก็คือเป็นไฟล์ array ของ object นะฮะ ซึ่ง แต่ละ object เนี่ยถือว่ามันเป็น user แล้วกัน เพราะว่าจะมี first name last name email gender แล้วก็ age นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเขียน higher order function ที่ว่านี้ ออกมาช่วยจัดการพวกนี้ยังไงได้นะฮะ ซึ่ง อาจจะยังเป็นตอนต่อๆไป เรื่อง functional programming นี่ก็จะเป็นซีรีส์ซีรีส์หนึ่งเหมือนกันนะฮะ <coughs> โอเค นะ เริ่มกันเลยนะฮะ อันนี้ต้องขอบอกว่าผมจะเขียนเป็น Babel นะฮะ ใช้ อี เอส สองพัน สองพันสิบห้า นะฮะ ซึ่งจะมีพวก arrow function อะไรเงี้ยมาแล้ว แล้วผมจะรันเป็น node นะฮะ เป็นตัวอย่างให้ดู อ่า โอเค ผมลองสร้างฟังก์ชันธรรมดาขึ้นมาก่อนอันหนึ่งแล้วกัน สมมุติสมมุติว่า ผมจะสร้างฟังก์ชันที่เช็คว่า user คนนั้นเป็นผู้ชายหรือเปล่านะครับ ผมสามารถสร้างฟังก์ชันชื่อ is male เท่ากับเป็น arrow นะครับ ฟังก์ชันที่รับ อุ๊ยกดโดนชิป User รับ user เข้ามาแล้วถ้า user dot gender เป็น male อ่ะ ถ้า user ที่ส่งเข้ามาเป็น male จะได้ค่า true นะฮะ ผมโชว์ตัวอย่างนะครับ user คนที่ศูนย์แอะผมจะฟังก์ชัน is male ปุ๊บ เรามาดูกันคนที่ศูนย์เป็นเพศอะไร คนที่ศูนย์คือโทมัสนะครับ เป็นผู้ชาย เป็น male อ่ะ ผมลองเซฟ รับ เห็นไหมฮะ คนที่ศูนย์ได้ true คนไหนบ้างที่เป็นผู้หญิง ศูนย์ หนึ่ง สอง คนที่สองนะฮะ คนที่สองนะฮะ เป็นเพศ male เอ้ย เป็นผู้หญิงนะ เป็น female อ่า เห็นไหมฮะ ตอนนี้ฟังก์ชันนี้มาทำงานได้แล้ว อ่า ทีนี้นะครับ สมมุติว่าผมต้องการฟังก์ชันที่เช็คว่าเป็นผู้หญิงหรือเปล่า ถ้าเขียนโปรแกรมธรรมดา เราก็อาจจะเรียกกันใช้กันแบบนี้นะฮะ is female user สอง user สอง นี่นะฮะ นี่นะฮะ user สอง เป็น female อย่าลืมว่าเราเริ่มจากที่ศูนย์นะฮะ ศูนย์ หนึ่ง สอง อ้าว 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 โทษทีฮะ พิมพ์ผิด ทำไม true อ่า เห็นไหมครับว่าตอนนี้เรามีสองฟังก์ชันแล้ว ที่หน้าตามันเหมือนกันมากเลย แค่เปลี่ยนที่ว่า ที่เปลี่ยนที่ว่า เอ่อ มันเป็นใครนะฮะ เอ้ย เป็นเพศอะไรนะฮะ เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ทีนี้เรามาเริ่มทำให้มันเป็น higher order function แล้วกันนะฮะ ก็คือมันจะช่วยลดงานเราได้ ลดยังไงนะฮะ ตัวอย่างเช่น อ่ะ บอกก่อนว่าผม เดี๋ยวจะทำฟังก์ชันที่ อ่ะ ไอ้เคสแรกก่อนแล้วกันว่า เป็นฟังก์ชันที่รับฟังก์ชันนะฮะ สมมุติผมไม่มี ไม่มีฟังก์ชันที่ว่าเป็น is female เป็นฟังก์ชันที่รับฟังก์ชันเข้ามานะฮะ ผมจะสร้างฟังก์ชัน ที่ชื่อว่า not เข้ามานะฮะ ความจริงมันก็ใส่ message ได้นะ แต่ว่าก็เป็นตัวอย่างแล้วกัน ถือว่าเขียนในรูปแบบเป็น functional style ผมตั้งฟังก์ชันชื่อว่า not ซึ่งจะรับอีก another function นะฮะ รับฟังก์ชันอื่นขึ้นมา แล้ว อืม ไม่เอา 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 รับฟังก์ชันอีก อ่า เป็น รับเป็นฟังก์ชันอีกตัวนะฮะ แล้ว return ฟังก์ชันใหม่ ไม่เอาดิ เราจะ not gender not male not female เออ not male เอานี่ เอา not male และ return ฟังก์ชันที่รับ user เข้ามา แล้วไม่ใช่ is ต้องเอาตัวหน้านะฮะ อ่ะ ตอนนี้ผมสร้างฟังก์ชันใหม่ที่ชื่อว่า not male เข้ามา ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไงก่อนนะฮะ โอ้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  ผมทำผิดนะฮะ โอเค ผมเข้าใจแล้วว่าผมผิดยังไง เป็นความผิดพลาดนิดนึงนะครับ ความจริงตรงนี้เนี่ย คือฟังก์ชันที่เรียกว่า not แล้วกัน เพราะมันมีหน้าที่สร้างฟังก์ชันใหม่ที่ทำงานตรงกันข้ามกับฟังก์ชันเดิมนะฮะ ให้ผล test ผลการทดสอบตรงกันข้ามกัน เช่น ตอนแรกผมบอกว่ามีฟังก์ชัน is male ใช่ไหมฮะ ผมส่งมันเข้าไปที่ฟังก์ชัน not เราจะได้ฟังก์ชันใหม่ที่เป็น มันไม่ใช่ผู้ชาย not male นะฮะ ผมต้องมีตัวที่สามขึ้นมาครับ not male เท่ากับ not เรียก not นะฮะ โดยส่งฟังก์ชัน is male เข้าไป อ่า save up run go กันครับ go true อ่า ได้ละ เบลอนะฮะ ยังเช้าอยู่ตอนนี้ เป็นเวลา เก้าโมงนิดนึง ถือว่าเช้าสำหรับวันอาทิตย์ ที่อัดกันอยู่นะฮะ อ่า ทีนี้ สังเกตเห็นไหมฮะว่าเรามีฟังก์ชันที่เป็น higher order function ตัวหนึ่งละ ปึ๊บ วางไว้ข้างบนแล้วกัน คือมันรับฟังก์ชันเข้าไปแล้ว return ฟังก์ชันใหม่ออกมานะฮะ ใน javascript เนี่ย เราสามารถเอาตัวแปรมาเก็บฟังก์ชันได้นะฮะ นึกถึงภาพเราเขียน Java เราทำแบบนี้ไม่ได้อ่าเราไม่สามารถเอาตัวแปรมาเก็บฟังก์ชันได้ ซึ่งฟังก์ชัน Java แปด มันก็ทำได้แบบไกลๆแหละ แต่ว่าโดย Java ดั้งเดิมเนี่ย เราไม่สามารถเอาตัวแปรมาเก็บ method ไว้ได้นะฮะ แต่ว่า javascript มันทำได้ เพราะฉะนั้นทำให้มันเกิดความสามารถในการพลิกแพลง พลิกแพลงฟังก์ชันได้มากมายนะ ผมสมมุติยกตัวอย่างที่สอง let it order ผมนับเป็นคนที่อายุเกิน ยี่สิบ แล้วกันนะฮะ จะเป็น older เป็นฟังก์ชันที่รับ is older นะฮะ is older เป็นฟังก์ชันที่รับ user เข้ามา ถ้า user dot ถ้าอายุมากกว่า ยี่สิบ จะได้เป็นจริง ก็คือแก่ละ is older อ่าผมเปลี่ยนตัวที่ทดสอบนะฮะ user ที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง อ่ะ ตัวที่สองนี่อายุ ยี่สิบสอง นะฮะ เพราะฉะนั้น is older ออกมาต้องออกมาเป็น true อ่ะ เห็นไหมฮะ ได้เป็น true ผมขอใช้อีฟังก์ชัน not เมื่อกี้อีกครั้งแล้วกันนะฮะ younger เท่ากับ not อ่า ปึ๊บ ใช้คนที่สองเหมือนเดิมต้องได้เป็น false นะฮะ อ่า เป็น false สมมติคนที่อายุน้อย ศูนย์ หนึ่ง คนที่หนึ่ง อายุแปดขวบ ปึ๊บ คนที่หนึ่ง ต้องได้เป็น true นะฮะ อ่ะ จะเริ่มสังเกตเห็นว่า ฟังก์ชัน not ของเราเนี่ย มันใช้ซ้ำได้แล้ว เราสามารถสร้างฟังก์ชันใหม่ ขึ้นมาโดยที่ไม่กระทบ เอ้ย ไม่ใช่สิ ประหยัดเวลาในการเขียนอีกฟังก์ชันหนึ่งขึ้นมา ตัวอย่างเช่น อ่า วันหนึ่ง สมมุติเลย สมมุติเลย สมมุติเรานับว่า อ่ะ นับตอนอายุ ยี่สิบ ก่อนนะฮะ คนที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม คนที่สามเนี่ย คือ แนนซี่ พาวเมอร์ อายุ สิบเก้า ถ้าตอนนี้ถามว่าเขาแก่หรือยัง เราจะได้ค่าว่าเป็น false นะฮะ เพราะเงื่อนไขเราคือ ยี่สิบ แต่เขาเพิ่ง สิบเก้า แต่ถ้าผมเปลี่ยนเป็น สิบแปด ล่ะ อายุมากกว่า สิบแปด หรือยัง เทสอีกครั้งนะฮะ ก็จะได้เป็น true แล้วว่า Nancy นี่อายุ สิบเก้า อายุ สิบเก้า นะฮะ ดูทางขวานี่ Nancy อายุ สิบเก้า สังเกตเห็นว่าเราจะสามารถใช้ฟังก์ชัน younger ได้เลยทันที ปึ๊บ ก็จะค่ากลายเป็น false โดยทันทีนะ เพราะว่าการเช็คว่าเขาอายุน้อยหรือเปล่าเนี่ย มันใช้ผลลัพธ์จากฟังก์ชันที่เขาเช็คว่าอายุแก่กว่าหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็คือมันช่วยลดความซ้ำซ้อนของโปรแกรมขึ้น เราไม่จำเป็นต้องเขียนว่า younger อายุน้อยกว่า สิบแปด อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็สำหรับตอนนี้ก็คงจบกันเท่านี้ก่อนนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวตอนหน้าเราจะมาดูต่อกันว่า เฮ้ย มันมีประโยชน์อะไรมากกว่า มากกว่านี้ มากกว่าการทำอะไรง่ายๆ ตัวอย่างเช่นนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกัน สำหรับตอนนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ ฝากกดไลค์ Subscribe ฝากแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ